รินระวีคลินิก คลินิกเฉพาะทางด้านผิวหนัง ดูแลโรคสะเก็ดเงิน โรคผิวหนังทุกชนิด
จากกรณีกลุ่มม็อบต่างๆและทีมแอมเนสตี้ได้ร่วมกันเดินหน้ากดดันให้ประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายสำคัญว่าด้วยการปกป้องพระเกียรติยศสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อมาพรรคเพื่อไทยนำโดยนายชัยเกษมนิติสิริในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทยคือหนึ่งสัญญาณบ่งชี้ว่าการต่อรองทางการเมืองครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นและสถาบันเบื้องสูงกำลังถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในกลไกการต่อรองในช่วงที่มีกระแสข่าวเลือกตั้งครั้งใหม่โดยก่อนหน้านั้นพรรคเพื่อไทยได้มีการออกแถลงการอ้างว่าปัญหาการใช้กฎหมายอาญาดำเนินคดีเพื่อจำกัดความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างอย่างล้นเกินไม่ว่าจะเป็นประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 มาตรา 116 พระราชบัญญัติการกระทำอันเป็นความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือความผิดฐานฝ่าฝืนประกาศที่ออกตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินสร้างผลกระทบให้ประชาชนเสียหายจากกระบวนการยุติธรรมที่ประชาชนสงสัยว่าไม่เป็นไปตามหลักนิติรัฐนิติธรรมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวโดยมิชอบด้วยหลักกฎหมายและสิทธิมนุษยชนซึ่งทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในหลักกฎหมายและหลักความยุติธรรมของประเทศพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคที่มีเสียงสมาชิกมากที่สุดในสภาผู้แทนราษฎรจึงพร้อมนำข้อเสนอดังกล่าวเข้าสู่วาระการประชุมรัฐสภาเพื่อตรวจสอบระบบการทำงานของบุคคลในกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจอัยการศาลและราชทัณฑ์ว่าได้ปฏิบัติหน้าที่หรือใช้ดุลยพินิจไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายหรือไม่และตรวจสอบการสั่งการโดยรัฐบาลรวมถึงการแก้ไขกฎหมายระเบียบปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมเพื่อให้นักโทษทางความคิดได้รับการปล่อยตัวและไม่ให้เกิดนักโทษทางความคิดเพิ่มขึ้นอีกซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูความเชื่อมั่นในระบบยุติธรรมของประเทศไทยขณะที่กลุ่มม็อบพร้อมทีมงาน Amnesty International ประเทศไทยได้นำ 28,426 รายชื่อผ่านปฏิบัติการด่วนของ Amnesty และแคมเปญออนไลน์บนเว็บไซต์ change.org เดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อส่งมอบให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอ้างว่าเพื่อยุติการละเมิดสิทธิมนุษยชนของทางการไทยต่อมาปิยนุช โคตรสารผู้อำนวยการแอมเนสตี้ระบุทางสำนักเลขาธิการใหญ่แอมเนสตี้แสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อการปราบปรามผู้ชุมนุมโดยสงบที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในประเทศไทยทั้งที่มีการควบคุมตัวและลงโทษนักปกป้องสิทธิมนุษยชนและนักกิจกรรมโดยพลการ ซึ่งพวกเขาเพียงแค่ชุมนุมโดยสงบและแสดงความเห็นทั้งออฟไลน์และออนไลน์รวมทั้งการใช้กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกินกว่าเหตุและโดยไม่จำเป็นเพื่อสลายการชุมนุมด้วยพร้อมระบุแกนนำผู้ชุมนุมอย่างอานนท์นำพาไผ่จตุพัฒน์บุญภัทรรักษาไม้พานุพงษ์จาดนอกและแพนกวินพริชชิวารักษ์ไม่ควรต้องมาถูกควบคุมตัวตั้งแต่แรกและยังถูกปฏิเสธไม่ให้พวกเขาได้ใช้สิทธิ์ในการประกันตัวหรือเพิกถอนการประกันเนื่องจากถูกควบคุมในสภาพที่เลวร้ายซึ่งทางเรากังวลอย่างยิ่งต่อปัญหาสุขภาพและสวัสดิภาพของพวกเขา นอกจากนี้ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันมีบุคคลอย่างน้อย 1,634 คน รวมถึงเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีจำนวน 257 คน ใน 166 คดี ถูกดำเนินคดีอาญาเพียงเพราะใช้สิทธิ์ในเสรีภาพการแสดงออกและการชุมนุมโดยสงบ ซึ่งหลายคนเสี่ยงที่จะได้รับโทษจำคุกเป็นเวลานาน อาจถึงขั้นถูกจำคุกตลอดชีวิต ทางแอมเนสตี้จึงมีข้อเรียกร้องถึงรัฐบาลไทย 1. ยุติการดำเนินคดีอาญาทั้งปวงโดยทันทีต่อบุคคลที่ตกเป็นเป้าหมาย เพียงเพราะใช้สิทธิมนุษยชนของตนเอง และปล่อยตัวผู้ที่ถูกควบคุมตัวโดยพลการในขณะนี้ 2. อนุญาตให้บุคคลสามารถแสดงความเห็นของตนและสามารถชุมนุมโดยสงบได้ และไม่กำหนดเงื่อนไขการประกันตัวจนเกินขอบเขตที่อาจเป็นการจำกัดการใช้สิทธิ์ของพวกเขาโดยพลการ 3. ให้ดำเนินการสอบสวนโดยทันทีอย่างรอบด้าน ไม่ลำเอียงและโปร่งใส ต่อการรายงานที่ว่ามีการใช้กำลังโดยไม่จำเป็น และเกินกว่าเหตุของเจ้าหน้าที่ตำรวจระหว่างการควบคุมตัวบุคคล และควบคุมการชุมนุมในทุกกรณี ให้นำตัวผู้ต้องสงสัยเข้าสู่กระบวนการไต่สวน และให้ประกาศใช้แนวปฏิบัติของตำรวจ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานระหว่างประเทศ รวมทั้งหลักการพื้นฐานขององค์การสหประชาชาติ ว่าด้วยการใช้กำลังและอาวุธปืนของเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมาย อย่างไรก็ตามก่อนหน้านั้นกลุ่มสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ Amnesty International ตัดสินใจยุติบทบาทในฮ่องกงที่ยาวนานกว่า 4 ทศวรรษที่ดำรงอยู่ในฮ่องกง หลังจากที่ทางการฮ่องกงใช้ไม้แข็งยิ่งขึ้น โดยได้รับการหนุนหลังจากรัฐบาลจีน และจีนประกาศใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว เพื่อตอบโต้การประท้วงประชาธิปไตยครั้งใหญ่ และมักเกิดความรุนแรงระหว่างการเคลื่อนไหว หลังจากนั้นการเคลื่อนไหวทางการเมืองในฮ่องกงถูกปราบปรามอย่างหนัก แม้แต่การแสดงจุดยืนทางการเมืองเล็กน้อย แต่หากกระทบไปถึงจีนก็จะถูกทางการจัดการ ทั้งนี้ แอมเนสตี้มีสำนักงาน 2 แห่งในฮ่องกง สาขาแรกคือสาขาท้องถิ่นที่เน้นเรื่องสิทธิมนุษยชน และการรณรงค์ในเมือง สาขาที่ 2 คือสำนักงานระดับภูมิภาค ที่ทำงานวิจัย และสนับสนุนทั่วทั้งเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแปซิฟิก โดยในการประกาศของแอมเนสตี้ระบุว่าสำนักงานในพื้นที่ได้ปิดให้บริการในวันที่ 31 ตุลาคม ขณะที่สำนักงานภูมิภาคจะย้ายออกภายในสิ้นปี 2021 ล่าสุดนายนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติได้โพสต์ระบุว่าขับแอมเนสตี้ออกจากไทย ความเคลื่อนไหวของแอมเนสตี้ในประเทศมีประโยชน์อะไร ใครรู้บ้าง นอกจากสร้างแตกแยก บ่อนทำลายความมั่นคงของชาติ ด้วยข้ออ้างเสรีภาพประชาธิปไตย สิทธิมนุษยธรรม แม้จะอ้างว่าเป็นค่านิยมของประชาธิปไตยตะวันตก แอมเนสตี้เป็นหน่วยงานรับใช้ต่างชาติก้าวล่วง เล่นบทบาทรวบรวมรายชื่อคนที่ต่อต้านมาตรา 112 กฎหมายที่เป็นบทบัญญัติปกป้องสถาบันกษัตริย์มิให้ถูกล่วงละเมิดจากคนที่คิดร้าย ไทยมีค่านิยม มีวัฒนธรรมของตนเอง ไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องรับเอาวัฒนธรรมตะวันตก ไม่จำเป็นต้องคิดแบบฝรั่ง ถึงจะถูกต้อง ประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างอินเดีย ก็ขับแอมเนสตี้และ NGO อื่นๆที่พยายามต่อต้านวัฒนธรรม และค่านิยมอินเดียออกจากประเทศ เราต้องปกป้องสถาบันหลักของชาติให้ปลอดพ้น จากการบ่อนทำลายและล้มล้างจากผู้คิดร้าย และรับใช้ต่างชาติ ขอเรียกร้องให้กระทรวงแรงงานและส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ทบทวนและขับแอมเนสตี้และ NGO อื่นๆ ที่เคลื่อนไหวบ่อนทำลายค่านิยม และวัฒนธรรมของชาติออกจากประเทศ อย่ากลัวฝรั่งให้มากนัก